ไม่ได้ เออมันเป็นรูปแบบของการ
สรุป
ไม่มีใครห้าม
นี่คือ sheriff ทางซ้ายน่ะ
ไหน ลำเนี้ยไอ้สายตำรวจน้ำปรากฏแม่งเหนือกว่าเรา ประเทศมีตำรวจน้ำมีตำรวจน้ำตั้งนานแล้ว ลำหนึ่งมีลำหนึ่ง ไอ้ลำ ยืนนิ่งๆไว้ เอางี้ใครหัวเฮ้ยลำนี้ใหญ่
ลำนี้จมลำนี้จมบอสลำนี้จมลำนี้จมลำนี้จม ลำนี้จม
<laughs> อะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้วเอ้ยเรือนี้มันขับได้อะ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ราชาโจรสลัดแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อ เราจะเป็นโจรสลัดละ เอา เอา จะจมไหมน่ะ ไปใกล้ๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยนั่นเรือกลไฟป่ะน่ะ
เอาละ
ไกลๆอ่ะ
ใช่ ใช่เอามาอีกลำหนึ่ง <laughs> มาไป บอก ฮัมเปลี่ยนลำฮัมเปลี่ยนลำเปลี่ยนลำไปเอาลำนู้นเดี๋ยวเราจะไปเอาลำใหญ่ด้วยอีกลำหนึ่ง
ใช่
ไปบาไปเอาลำใหญ่
มันติดศพอ่ะ
ใช่มันไม่ได้
ออกไปสิออกไป มันติดศพ
งั้นไปเอาลำใหญ่
อุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหม
มีเชือกไหมเอาเชือกดึงออกหน่อยมันติดศพอ่ะ
ขึ้นไม่ได้วะ เอาเบาไปลำใหญ่กันเบามาลำแล้ว
ลำใหญ่ขึ้นไม่ได้
โอเค
ขึ้นได้ขึ้นได้เคยขับอยู่
วิครับ ได้ไหมเอ้ยลากไกลๆเลย
ระวังชนกันมันถูกันมันถูกัน
เฟถอยมาก่อน ได้ยัง เอ้ยเอา
เอาละ
โทษทีโทษทีโทษที โทษทีจะ ดึงมาได้ไหม
อ่ะไป
ทำแต้มไป
สวัสดีครับ
ไปลำใหญ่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  ซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยวฉันเออ
โทบี้มีกระดาษปะ
มีครับมีเฮ้ยไม่ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้มันเป็นกระดาษนั่นอ่ะ
เอาขอแผ่นหนึ่ง เอาเหรอ
การส่ง
เฮ้ยอันนั้นเรือกลเรือกล
ได้ไม่มีเลย ไอ้นี่เรือ
เฮ้ยอันนี้เรือใหญ่
ใหญ่เรือใหญ่ เรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่บอสเรือใหญ่เรือกล
โทบี้เตรียมกระโดด
เราทราบเราทราบ
เฮ้ยขับได้เปล่าเดี๋ยวนะมันไม่มีหางเสือนี่
ได้ดีมันน่าจะควบคุมในบ้านอ่ะต้องไปควบคุมในบ้านไหม
วิ่งเลยกระโดด
บุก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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ตามบอสไปเดี๋ยวเรือมันไม่จอด ตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรือมันไม่จอด อย่าชนอย่าชนเดี๋ยวระเบิด เอ้าโทบี้ร่วง ห้องเครื่องมันอยู่ข้างบนห้องเครื่องโทบี้ชั้นสอง เข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
ไม่มีไอ้เครื่องนี้มันคุมคน เออเนี่ยมันจะไปตรงนู้นแล้วอ่ะ ที่ตั้งค่าอะไรบ้างเหรอครับในเกมนี้ตั้งค่าอยู่ที่อันตราครับสุดเลยครับ อย่างสุดหมดเลย ให้ดู setting ผมไอ้นี่การ์ดจอ3050ครับ นี่ ultra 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 แล้วก็ very high พวกหมอกเอาลงหน่อยเพื่อในการยิง ข้างในก็ ultra แล้วก็ high เอาหมอกลงที่มันจะได้ไม่เกะกะและบังตาเรามาก เฮ้ย มีน้ำอาหารป่ะโทบี้
มีพอมี
ไม่ได้เอาติดตัวมา <laughs> เป็น เอา
นะ
ไม่น้ำดื่มน้ำดื่ม
พอมีแต่ น้ำดื่มไม่มีเลยนะแต่อันนี้น่ะ
มันเป็นน้ำเปล่าเปล่า เพิ่มใช่ไหม
ตัว แต่เนี้ย
ไม่เอามะเขือมาแก้วเดียวพออันนี้มันไม่คุ้ม
ขึ้นมันก็เพิ่มเหมือนกัน มะเขือไม่มีเลยไม่ใช้เลยไม่พกมะเขือเลยมีสามแก้วอ่ะให้ไปสองแก้วไง
เวียนละ
ก็ขึ้นอยู่ ขึ้นทำมะเขือได้อะไรถ้าเป็นน้ำอ่ะ
กินไอพลังงานเหลืองมันยังเต็มไง
อืม
นะใครจะเทียบเท่า อุ้ยเรือลำใหญ่ ลำใหญ่ลำใหญ่ลำใหญ่ นู่นทางขวาทางขวา
ไม่เหมือนคำเมื่อกี้เหรออันนี้ไม่เหมือนคำเมื่อกี้เหรอเนี่ย คำเมื่อกี้ไหมเหมือนเหรอ
อะไรนะ
เหมือนคำเมื่อกี้ไหมเหมือนคำที่เราขึ้นเมื่อกี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละลำคนละลำ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอเอาลำใหญ่ก่อนไปให้
อ่ะเราจะเป็นโจรสลัดกันแล้ว VFS วิ่งเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูอะผมไม่ได้สน
นี่ไงเดี๋ยว
ใช่ตอนนั้นที่เราเจอแต่เราไม่ได้ปีน
มันมีบันไดมีบันไดมีบันได
อ่ะโจรสลัดเราจะขึ้นยึดเรือลำนั้นให้ได้
เอาเรือใหญ่มายิงยิง
เราจะยึดเรือสินค้าลำนั้น
มันต้องมีบันไดขึ้นไหมปีนขึ้นไม่ได้นะบันไดปีนบันไดขึ้นไหม
มีเปล่าวะ
ต้องเรา
ไอ้นี่ช่องนี้มันโดดได้ปะ
ได้ขึ้นมารีบขึ้นรีบขึ้น
มา
หางเสืออยู่ในหางเสือ
ข้างบนข้างบนข้างบน ไม่ได้ห้องควบคุมเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ควบคุมครับ ห้องควบคุมไม่ได้ครับ ห้องควบคุมไม่ได้
เอ้า ขึ้นขึ้น ไม่ได้มันห้องเครื่องมันเข้าไม่ได้ ไม่จมไม่จมไม่จม ไม่ได้ห้องเครื่องเข้าไม่ได้
ไม่ได้ครับบอส ว่า มันน่าจะยังไม่มีแบบเหมือนว่ายังไม่มีระบบเข้ามานะบอสเพราะว่า
ใช่มันล็อกประตูไว้
ระบบ ใช่เพราะว่าไอ้คันนี้ที่มันขี่ได้เพราะว่ามันมีแข่งนั่นหรือเปล่าที่มันมีแข่งดึงเชือกหรือเปล่าเขาเลยทำให้มันขับได้
มันไม่มีกุญแจไข ใช่หางเสือมันอยู่ด้านนอกเรายึดได้
ใช่ใช่ อ๋อ
จอดจอดจอด มา
ทำไมเรือลำนั้นมีไฟด้วยอะเรือลำนี้ไม่มีไฟอ่ะ
เออว่ะ
ยิงไฟทิ้ง
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวเรือระเบิดใจเย็น
พังตัวไงบอสตัวนะบอส
<laughs> เดี๋ยวเรือระเบิดจม
พังตัวนะ
ไปเฉียดเฉียดเลย จมมันไม่กล้าว่ายหรอก
เราเฉียดสถานีเรายิงเลยอ่ะบอสเราเฉียดสถานีเรายิงเข้าไปในสถานีเลย
โทบี้ใส่ฟักทอง มีป่ะเนี่ยโทบี้ฟักทองอ่ะ
แล้วเรื่องมันเรือมันขยับไปใส่ชั้น
อ๋อ
ลงได้
ได้ได้ <laughs> โจรสลัดโจรสลัด
ข้าคือโจรสลัดโว้ย ดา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  ตามมาดิตามมาดิ
ไม่ใช่กี่วันรู้ได้ไหมกี่วันรู้ได้ไหมใช่ไหมนอกยกเว้นหมอใช่ไหม
ได้
อะใครพายเรือเหรอ
ยิงไม่ถึงเลยยิงไม่ถึงแล้ว ยิงไม่ถึงอ่ะ
ราชาโจรสลัด เอ้ยอย่าออกไปไกลเกินนะเดี๋ยวตกขอบทะเล ระวังระวัง
กะวนกลับไปรอแถวตรงที่ยิงปืนนะวนกลับไปแถวที่ยิงปืนนะ
ระวังระวังเดี๋ยวตกขอบทะเลนะ
เขายิงที่ยิง พอแล้วไปวนกลับมันตะขอบ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ทางซ้ายมันมีเกาะมันมีเกาะอยู่ทางซ้ายเนี่ย
วนกลับแต่ไม่ต้องไกลมากนะเดี๋ยวเราก็มาอยู่กันบนเกาะ
มันมีเกาะมีเกาะนี่ไง
อันนี้เกาะเกาะนี่เกาะนี่เป็นที่พักเรา
นี่ เราจะยึดเกาะนี้แล้ว
เกาะจะสลัดเกาะจะสลัดเกาะจะสลัดของเรา
ระวังระวังเกยตื้นระวังเกยตื้น เฮ้ยมีเต่ามีเต่า
เรารอกับดักมาล่าไหมมีกับดักติดไอ้ผมมี
แถวนี้มันมีสัตว์ให้ล่าปะ อาจจะมีสัตว์ในตำนานปะผมไม่มีของ
มีอะไรมา อะไรมา ยิงไม่น่าถึงหรอบอส เข้าไปที่นั่นนะบอสไปที่อะไรนะ ที่เรือนะบอสที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่นั่นอะ ที่เขาห้องซ้อมอ่ะซ้อมนะ ไปที่ห้องซ้อมอะไร เรือเหรอ ไม่ควันมันสีขาวเฉยๆ <laughs>
ไม่มีปืนนะสิ
เราจะตาม ผมมี
เพิ่ง เพิ่งออกโอเคเจอกันถูกพี่
ผมไม่มีอะ
อ๋อไอ้ลำพายใช่ไหม เอาพี่ยิง ลำ ยิงคนขับไปล่วง
แล้วแต่เรือ ไม่
มันยิงมา
เฮ้ยไม่งั้นไอ้เรือลำเนี้ยถ้าไม่เรากลับไม่กลับไปเอาอ่ะมันจะ
มันกลับไม่ได้มันอยู่ใกล้นั้นเกินไป
เราเอามันบังเราเรือบังเอาเรือบัง
มันจะกลับมาเอาเรือดิ
<laughs>
ถ้าเป็นโจรสลัด
นะ
อันนี้เราเป็นโจรสลัด
มาไปนะ ตอนนี้ เซ็นเปอร์เซ็นต์
โอ้ ไอเจติก้าไกลเลยนะเนี่ย นู่นน่ะเซนเดนิส อยู่เซนเดนิสอะทางขวา
ที่สิก้า ก่อนเนี้ยได้บอสเนี่ย
เอาเป็นโจรสลัดกันดีกว่าเป็นโจรบนบกแล้วไม่รอดไง
วนกลับ เนี่ยจะพักเกาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเรือครับ เราไปเรือคาสิโนกัน เราไปเรือคาสิโนป่ะเซน เรือคาสิโนเออไปเรือคาสิโนกัน ไม่มัน เซนเรือเยอะ เราแป๊บมันไม่ยากไอ้ตรงเรือคาสิโนอ่ะ อยากจับข้าเหรอตามมาสิ
เข้ากับหน้าปกเลยอะ อะไรเงี้ยหน้าปกที่เป็นโจรสลัดอะวันพีซอะ โรเจอร์
ที่ว่า
เนี่ย
แต่ดู feel แล้วน่าจะมาทั้งโรงพักอะเพราะว่ามันน่าจะแบบว่า น่าจะคุยกันแล้วว่าแบบ แม่งเอ้ยมิติใหม่วะไปพวกเราไป
ใช่ไหมอยากได้สมบัติใช่ไหม เอาใคร
เฮ้ยโยบิลลี่ตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอ เรือขยับดิ เมื่อกี้เห็นชนอยู่นั่นน่ะนั่นนั่นนั่น
มันตก โอ้รอดโอ้โหเกือบ เรามีเรือกู้ภัยอยู่
ไม่ใช่โกโรเจอร์ เออไม่แน่ไม่แน่มัน ไม่แน่พวกเจ้าเมืองอาจจะมาวางไว้นะ
เออ มันมีตัวอะไรวะ
ใช่ไหม
ไอ้หลามมันอยู่น้ำมันน้ำทะเลเว้ยบ้า จระเข้ ถ้าเกิด อ๋อ alligator มันคือไอ้คนที่ครึ่งหนึ่งเป็นเหล็กครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์อะ โอเค ไอ้โรเดสมี ถ้าบักโรเดสแม่งมีอาบาโต้มายืนรออยู่โบกมือให้เตรียมท่าโบกมือนะ โบกมือให้สวัสดี